ห้าลัคนาราศี นะครับที่ท่านจะได้ยินได้ฟังดังต่อไปนี้จะมีนะครับโชคดีมีอะไรดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการมีตัวตนที่โดดเด่นทางโลกออนไลน์ที่เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับยูทูบเบอร์ TikToker หรืออะไรก็ตามในช่วงนี้โคตรเด่น ห้าลัคนาราศีตรงนี้ลัคนาราศีที่หนึ่ง นะ ลัคนาราศีมิถุน นะครับอาทิตย์จะมาทับลัค ได้ราชาโชคอยู่กับดาวพฤหัสดาวสองดวงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เด่นจริงๆเด่นมากๆด้วย ลัคนาราศีที่สองได้แก่ชาวลัคนาราศีธนู อาทิตย์กับพฤหัสก็จะเข้าอุดมเกณฑ์อาทิตย์เป็นราชาโชคชื่อเสียงดีอาทิตย์มาจากเรือนสุภะด้วยชื่อเสียงดีทำไม เงินก็เข้าไปคุยอะไรกับใครเขาก็ต้อนรับเขาเวลคัมหมดยินดีจะร่วมงานด้วยยินดีที่จะจอยด้วยทำให้เกิดผลดีในเรื่องของรายรับนะครับ ลัคนาราศีที่สามต่อไปได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเจ้าตัวไปเป็นราชาโชคดาวอาทิตย์ไปเป็นราชาโชคในช่วงนี้ดวงจะโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมีมิตรเข้ามานะครับแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเสน่หาด้วยนะ เออมันมาปนๆกันอยู่นั่นแหละ นะฮะนั่นคือชาวลัคนาราศีสิงห์โดดเด่นมากๆแต่ให้ขยันหน่อยนะดาวอังคารทับลักแล้วนะครับต้องขยันอย่าให้เสียของนะครับก็ไอ้ขมีขมันหน่อยอยากทำอะไรลุยเลยในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับ ลัคนาราศีที่สี่ดวงออนไลน์โดดเด่นมากนั่นคือชาวลัคนาราศีกุมโอ้ยโดดเด่นจริงๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสมันเอื้อให้คุณ ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์แล้วมีคนต้อนรับมีคนให้การสนับสนุนในทุกๆทาง และลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดได้แก่ชาวลัคนาราศีมีน เด่นมากในเรื่องของออนไลน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบรนด์ของคุณ หรือเป็นสินค้าตัวคุณเองเป็น brand ambassador ทำตัวคุณเองโปรโมตตัวเองหรืออะไรก็ตามจะเป็นที่รู้จักคนจะยอมรับคนจะเชื่อถือคนจะนิยม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งสิ้น และนี่คือคำพยากรณ์ของซินแสหมิงนะครับว่าใครจะมีชื่อเสียงโดดเด่นแล้วก็ทำเงินทำทองได้ดีเงินทองไหลมาเทมา income ดีด้วย นะครับคือจะมีชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันแปลเป็นเงินได้คือสำเร็จเอาคิดแค่นี้แล้วกัน นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีทั้งหมดที่ผมพูดไป สำเร็จดังใจทุกประการ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง อย่าลืมติดตามดูดวงดี Bright ที วี Bright Today ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง โชคดี สวัสดีครับ